สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 605 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าผมได้แบบนี้มาพี่เห็นไหม เป็นพระสมเด็จพี่อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะ อันเนี้ยผมแง้มๆไว้นะพี่นะผมแง้มๆไว้แล้วเพราะว่าเวลาผมแกะอย่างเงี้ยมันจะแกะผ่านกล้องพี่ผ่านกล้องโทรศัพท์นะพี่นะ ผ่านกล้องวิดีโอผ่านกล้องโทรศัพท์แล้วทีเนี้ยมันจะแกะยากมันจะทำให้พระเสียหายนะพี่ผมเลยแง้มๆผมจะให้พี่ดูกรอบ ดูความเก่าของกรอบแต่องค์พระข้างในองค์ประกอบโดยรวมผมยังไม่ได้ดูนะพี่นะผมยังไม่ได้ดูนะพี่อันนี้คือผมวัดมาเลยนะเอามาลุ้นเลยพี่เอามาลุ้นกับพี่ๆ FC เลยนะครับอันนี้เป็นเรซินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรซินนะแต่เขามาแบบนี้พี่เขาถักลวดมาเป็นเรซินแล้วเขามาอย่างเงี้ยพี่เนี่ยอ่ะ เขาอยู่แบบเนี้ย คือผมเอามาคู่เลยพี่ แล้วดูด้านหน้าพี่เห็นไหม ดูด้านหน้า เนี่ยดูกรอบแตกหมดละเห็นไหมมีรอยแตกแล้วดูด้านหน้านะครับพี่เรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแกะวันนี้แกะสดๆให้ดูเลยแกะวันนี้แกะสดๆให้ดูเลยว่าองค์พระข้างในจะสวยหรือไม่สวยนะพี่นะ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันนะพี่นะว่าซุ้มจะตกขอบหรือเปล่านะครับองค์ประกอบโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างนะพี่เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะพี่ๆนะแต่เนี่ยผมอยากให้พี่ๆดู พี่ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนพี่เดี๋ยวค่อยแกะนะพี่นะเดี๋ยวค่อยแกะนะ นะเดี๋ยวค่อยแกะดูพระเห็นไหม ดำๆเนี่ยผมว่าเป็นรักนะพี่นะดำๆเนี่ยผมว่าเป็นรักพี่ พระองค์เนี้ยโอ้โหขนาด อยากจะบอกว่าสวยทะลุกรอบเลยแต่ก็เดี๋ยวค่อยดูพี่เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะเดี๋ยวค่อยดูก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่เอาออกนะเดี๋ยวเอาไว้งี้แหละ เอาไปให้ไปเลยนะครับ เอาให้ไปพร้อมกันเลยนะ เห็นไหมดูก่อนพี่ส่องดูเนื้อก่อน ส่องดูก่อนก่อนจะไปดูองค์จริงนะพี่นะ ก่อนจะไปดูองค์จริงข้างในนะพี่ ส่องดูก่อนพี่ ดูสนิมก่อนพี่ดูกรอบโอ้โหสนิมเคลอะหมดเลยนะครับกรอบเห็นไหม นี่ แล้วกรอบข้างนอกก็ขุ่นมัวหมดเลย เอามาลุ้นแล้วพี่ลุ้นกันเลยนะครับพี่ลุ้นกันเลยนะครับลุ้นกันเลยพี่ ลุ้นกันสดๆนะพี่นะลุ้นกันเรียบสดๆเรียวๆนะ ผมก็ยังไม่เห็นนะองค์จริงข้างในนะครับ ผมส่องผ่านแต่ตรงนี้นะเจ้าของบอกไม่ต้องแกะนะไอ้ทิศเอ้ยไม่ต้องแกะมึงเอาไปเลย เขาบอกงี้นะมึงเอาไปเลยเนี่ย มาเก่าๆแบบนี้เอาไปลุ้นเลยงั้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้เรามาลุ้นกันนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะแกะยังไงนะ แกะยังไงดีอะพี่ เดี๋ยวนะพี่นะลุ้นกันนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่ โอ้โห นี่ได้ยัง ฟาบฟาบฟาบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่นะขอให้พระองค์พระออกมาสวยๆบ้างเถอะขอให้องค์พระออกมาสวยๆนะพี่นะขอให้องค์พระออกมาสวยๆนี่ นี่ดูพี่ดู ดูนะดู ดูเลยนะครับนี่เห็นไหม ขอให้องค์พระออกมาสวยๆนะพี่ ฮึบเฮ้ยพี่ ดูด้านหลังก่อนพี่ดูด้านหลังเห็นไหมโอ้โหนี่พี่ดูร่องรอย ดูร่องรอยนะพี่นะดูร่องรอยเห็นไหมครับ ดูร่องรอยนะครับพี่ ดูร่องรอยนะดูร่องรอยปริๆแยะๆเห็นไหม ปริๆแยะๆย่นๆแล้วดำๆนั่นคือรักนะพี่ ผมมองเป็นรักนะพี่ขอยังไม่ได้ส่องนะยังไม่ได้ส่องเดี๋ยวให้ส่องกับพี่ๆเลย รักจริงๆพี่มองไม่ผิดนะ นี่ โอ้โหดูเนื้อดิพี่จ๋า เนื้อแบบขาวสะอาดมากเลยพี่ขาวแบบ นวลๆสวยเลยนะพี่นะเห็นไหม โอ้โหเนี่ยพระถูกลอกลักมาพระองค์เนี้ยผมว่า เจ้าของเดิมน่าจะลอกลักแล้วก็ใส่ กรอบเจ้าของเดิมน่าจะลอกลักมาแล้วใส่กรอบแล้วก็เอาทิ้งไว้แบบนี้เลยนะพี่นะ ทิ้งไว้เลยนะครับกรอบเนี่ยอาจจะถูกจะเลอะมาบ้างแล้วนะครับจะถูกเหงื่อถูกอะไรมาบ้างแล้วก็เอามาใส่ไว้อีกทีหนึ่งแล้วก็ ปล่อยเวลาไว้นานหลายปีหลายสิบ สิบปีนะครับกรอบก็เลยขึ้นสนิมนะพี่นะเห็นไหม นี่ดูพี่ดูหลังดูหลังโอ้โหพี่จ๋า จะเปิดเท่าไหร่ดีนะพี่องค์เนี้ย เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะพี่ ป๊าบนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่เรามาลุ้นกัน เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ปิดแล้วมาลุ้นมาลุ้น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 ผมก็ จะส่องพร้อมๆพี่ๆนะพี่นะผมก็จะส่องพร้อมๆพี่ๆ ป้าบ โอ้โห มองไม่ผิดจริงๆมองไม่ผิดจริงๆพี่สวยจริง สวยจริงนะครับ สวยอย่างเหมือนที่เราดูข้างนอกเหมือนในกรอบเลยพี่จ๋า เดี๋ยวดูเนื้อนี่เห็นไหมพี่ ดูเนื้อนะครับนี่ โอ้โหพี่ดูดิครับแบบนี้นะ โอ้โหเนี่ยครับเห็นไหม ดูเนื้อดิครับพี่ เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเนี่ยหนึกนุ่มเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มเป็นก้อนๆเลยนะพี่ๆแล้วมีคราบแป้งด้วยนะมีคราบแป้งด้วยนะ นะครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยครับมาดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับนี่เส้นซุ้มนะครับนี่เห็นไหมเส้นซุ้มหวายผ่าซีกตกขอบฝั่งนี้เห็นไหมอันนี้จะตัดห่างหน่อยนะพี่นะเห็นไหมแต่ตกขอบนะครับเป็นเขาเรียกตกขอบอยู่แล้วแบบนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมเส้นซุ้ม ซอกรักแร้นะครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ เกตเอียงมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับนี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยพี่เห็นไหม มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหม เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์นะปกติแล้วเขาจะตัดชิดเลยก็มีนะพี่นะ เนี่ยอันนี้มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ องค์นี้โอ้โหพี่จ๋า เอาบอกราคาก่อนเลยพี่องค์นี้ แบ่งปันพี่ๆเท่าไหร่ดีองค์นี้เอา 9,500 บาทอ่ะผมเอา 9,500 บาทพี่องค์นี้ผมเอา 9,500 บาทนะองค์นี้ผมเอา 9,500 บาทโอ้โหเปิดราคาผิดหรือเปล่าเนี่ย เปิดราคาผิดหรือเปล่าเนี่ยผมอะน่าจะเปิดสักหลักหมื่นหมื่นสองหมื่นนะ มาแบบมาบ้านๆเก่าๆไปเนี่ยพี่ผมว่า ผมเปิดราคาผิดแน่นอนพี่ อ่ะก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอามาแบ่งกันเอามาแบ่งปันกันนะพี่นะถือว่าเอามาแบ่งปันกัน ก่อนอื่นนะครับดูใบหน้าเห็นไหมครับนี่ พี่ๆดูเนื้อตรงใบหน้าเห็นไหม มวลสารเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมพี่ๆเห็นไหม ไล่ลงมานะครับลำตัวหน้าอกเห็นไหม วงแขนนะครับนี่ ร่องหน้าแข้งร่องเท้าตรงเท้าเห็นไหมพี่ ฐานชั้นที่หนึ่งเห็นไหม นี่เนี่ยเขาจะมีเส้นเล็กๆวนอยู่เห็นไหม นี่วนขึ้นไปเนี่ยพี่ยังเป็นสันเส้นอยู่เห็นไหม ยังมีสันเส้นนะองค์เนี้ยนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ฐานชั้นที่สองนะครับนี่เป็นฐานขาโต๊ะเป็นฐานสิงห์นะพี่นะ เห็นไหมฐานชั้นที่สามก็ เป็นลักษณะฐานหมอนเหมือนหมอนรถไฟนะพี่ๆเห็นไหมดูเนื้อดิเป็นจ้ำๆเป็นก้อนๆเห็นไหมพี่ โอ้โหพี่ ผมว่าผมเปิดราคาผิดแน่เลยพี่ แต่ไม่เป็นไรพี่ผม เปิดแล้ว ก็เอาตามที่ผมบอกนะพี่ 9,500 บาทนะเอา 9,500 บาทตามที่ผมบอกเลยพี่ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับโอ้โหพี่ คุ้มอ่ะองค์เนี้ยผมบอกเลยคุ้มเกินคุ้มอ่ะคุ้มเกินคุ้มพี่จ๋าคุ้มเกินคุ้มนะ คุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับเนี่ยดูเนื้อดิครับ ดูเนื้อหาดิครับเนี่ยดูเนื้อหา โอ้โห เปิดราคาผิดอะแบบนี้มาก็เก่าเลยนะพี่นะมาแบบนี้เลยนะเนี่ยดูกรอบดูอะไรเนี่ยมาแบบนี้เลยพี่ พลิกดูด้านข้างนะพี่นะด้านข้างดำๆนี่คือลักนะพี่นะลักเห็นไหม เห็นไหมลักเห็นไหม เงาเงาเก่าๆเลยเห็นไหม เนี่ยถูกลอกลักออกนะเห็นไหมนี่รอยลอกรอยขูดออกอยู่เห็นไหม เนี่ยดูเนื้อมวลสารดิ ดูมวลสารตรงนี้ เห็นไหม เป็นจ้ำๆก้อนๆเลยนะพี่นะเป็นจ้ำๆก้อนๆเลยนะ เห็นไหม นี่ดูเนี่ยโอ้โหลัก เนี่ยเห็นไหมดูมวลสาร ดูมวลสารก้อนนี้เห็นไหม โอ้โห 9,500 บาทโอ้โหผมว่าผมเปิดราคาผิดแน่พี่ ผมเปิดราคาผิดแน่ใครได้ไปองค์นี้ก็คุ้มเกินคุ้มอ่ะพี่ได้พระสวยๆแบบขั้นเทพเลยนะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม ผมว่าผมเปิดราคาผิดมากเลยพี่ องค์นี้ต้องมี 20,000 นะองค์นี้ต้องมีเปิด 20,000 นะ โอ้โหผมเปิดไป 9,500 บาทองค์นี้ น่า ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะเอามาถือว่าแบ่งปันกันพี่ถือว่าแบ่งปันกันเนาะถือว่าแบ่งปันกันองค์นี้ผมเอา 9,500 บาทนะครับพี่ๆจ๋า 9,500 บาทนะพิจารณาดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา 9,500 บาทครับผม 9,500 บาทนะครับพี่ๆจ๋าส่องดูเนื้อ ค่อยๆไล่นะพี่นะ ไล่ที่ใบหน้าก่อนเลย ทุกคนนะครับจับกล้องส่องพระมาปุ๊บส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะครับแทบจะทุกคนนะพี่นะ มาไล่ลงมาหน้าอกลงมาซอกรักแร้ลำแขน ไล่ลงมาพี่ไล่ลงมา ค่อยๆไล่ลงมานะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะพิมพ์ใหญ่นะผมเอา 9,500 บาท 9,500 บาทนะครับพี่ๆนะเห็นไหม ดูด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังเห็นไหม โอ้โหนี่รอยปลีแยะย่นๆเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับนี่รอยปลีรอยแยะรอยย่น เห็นไหม โอ้โหพี่ ตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เปิดถือว่าเปิดแบ่งปันพี่ๆแล้วกัน ถือว่าเปิดแบ่งปันพี่ๆแล้วกันถึงจะเปิดราคาผิดก็ไม่เป็นไรพี่ เต็มใจแบ่งนะพี่นะเต็มใจแบ่ง ดูนะครับพี่ๆจ๋าโอ้โห โคตรมันนะองค์เนี้ยบอกเลยสุดจริงสวยจริงนะครับสวยแบบแชมป์เลยองค์นี้ผมเอา 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทเท่านั้นเองพี่จ๋า สำหรับคลิปนี้นะครับผมถอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ